โรงเรียนวัชรวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของดอกเตอร์ธนายุทธคลังวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัชรวิทยา โดยมีวิสัยทัศน์คือ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ และความร่วมมือของภาคีเครือข่าย โรงเรียนวัชรวิทยา บริหารจัดการศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน บริหารจัดการคุณภาพการศึกษา โดยใช้ระบบคุณภาพ มีการปฏิบัติงานตามขั้นตอนวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ บริหารงานตามระบบ ประกอบด้วยระบบหลักสามระบบ คือ หนึ่ง ระบบการเรียนรู้ สอง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และ สาม ระบบกิจกรรมนักเรียน ระบบสนับสนุน หก ระบบ คือ หนึ่ง ระบบการนำองค์กร สอง ระบบการบริหารจัดการ สาม ระบบยุทธศาสตร์ สี่ ระบบดูแลคุณธรรม จริยธรรมในวิชาชีพ ห้า ระบบพัฒนาบุคลากร และ หก ระบบชุมชนสัมพันธ์ และ หนึ่ง ระบบสารสนเทศ ภายใต้กรอบการดำเนินงานของระบบการประกันคุณภาพการศึกษา และระบบควบคุมภายใน จากการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน มีผลการดำเนินงานดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนวัชรวิทยา มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัดของหลักสูตร จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร ส่งเสริมความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนและกิจกรรมเสริม ได้แก่ ค่ายพัฒนาทักษะวิชาการของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ กิจกรรมปรับความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ผ่านกิจกรรมชุมนุมปรับความรู้พื้นฐาน และจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สามารถนำไปสร้างองค์ความรู้ได้ จัดกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนห้องเรียน อี สแมท ห้องเรียนสสวท ห้องเรียนสองภาษา กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้ การทำงาน การสื่อสารและการนำเสนอผลงาน ผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมด้วยตนเอง และการทำงานเป็นทีมผ่านกระบวนการคิดแบบโครงงาน การเรียนรายวิชา ไอ เอส หรือการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง และส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการในระดับต่างๆ จัดกิจกรรมแนะแนวอาชีพและการศึกษาต่อ ส่งเสริมทักษะพื้นฐานในการทำงาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ และผ่านกิจกรรมชุมนุม เช่น ชุมนุมช่างคิดช่างทำ ชุมนุมการงานสู่อาชีพ ชุมนุมไฟฟ้าน่ารู้ ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตามความสนใจ ความถนัด และเลือกใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนวัชรวิทยา มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมเสริมต่างๆ ได้แก่ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กิจกรรมโรงเรียนสุจริต กิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมค่ายค่านิยม สิบสอง ประการ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาทางด้านดนตรี ศิลปะ และนาฏศิลป์ ได้แก่ กิจกรรมชวนน้อง ร้อง เต้น เล่นดนตรีในเวลาพักกลางวัน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมค่ายศิลปะ กิจกรรมร้อง เล่น เต้น วาด กิจกรรมวัชระ Music and Cover Dance และจัดวิทยากรภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ให้ความรู้กับนักเรียนที่มีความสนใจ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกาย ให้การทดสอบสมรรถภาพทางกาย จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมห้องเรียนสีขาว จัดกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้ร่วมกันทำงาน วางแผน แก้ปัญหา สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ผ่านกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมสภานักเรียน จัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมยกย่องนักเรียนผู้มีความประพฤติดีเป็นต้น จากการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทำให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ คือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมาย ผู้เรียนมีคะแนนเฉลี่ยการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสูงกว่าค่าเป้าหมาย ผู้เรียนมีผลการประเมินสมรรถนะตามหลักสูตรสูงกว่าค่าเป้าหมาย ผู้เรียนมีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ เขียนตามหลักสูตรสูงกว่าค่าเป้าหมาย รางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม Thailand New Gen Inverters Award สองพันยี่สิบ ชื่อสิ่งประดิษฐ์ผัดกะเพราแมชชีน จากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ รางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากมหาวิทยาลัยนเรศวร รางวัลรองชนะเลิศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับมัธยมศึกษา ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากมหาวิทยาลัยนเรศวร รางวัลชนะเลิศ โครงการส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมนันทนาการในเด็กและเยาวชนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับถ้วยพระราชทาน รางวัลชนะเลิศการประกวดกระบวนการสร้างเกมการเรียนรู้ ออกแบบเกม ออกแบบสังคม รุ่นที่สอง จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลสี่เหรียญเงิน การประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม Thailand New Gen Inverters Award สองพันยี่สิบเอ็ด ชื่อสิ่งประดิษฐ์ เครื่องต้มยำกุ้ง ชุดเครื่องปรุงหรรษา จากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน e-sport อาร์ โอ วี Championship ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันกวีเยาวชนรุ่นใหม่ โคลงสี่สุภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในวันรพี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคหก ชนะเลิศกีฬาฟุตซอล เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษา ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมหาวิทยาลัยนเรศวร รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร รางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวด Cover Dance รักไทย Contest สองพันยี่สิบสอง ในงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดวาดภาพลายเส้นหุ่นนิ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากมหาวิทยาลัยนเรศวร รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในเขตพื้นที่การศึกษาภาคเหนือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในวันรพี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง รางวัลชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในวันรพี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัชรวิทยา มีการวางแผนการบริหารงานด้วยระบบคุณภาพ ตามระบบการนำองค์กร ระบบการบริหารจัดการ และระบบยุทธศาสตร์ โดยการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจอย่างชัดเจน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการบริหารงานโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มาใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามระบบการเรียนรู้ ระบบกิจกรรมนักเรียน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ จัดระบบการพัฒนาบุคลากร และระบบคุณธรรม จริยธรรมในวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และมีคุณลักษณะตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู จัดกระบวนการชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ให้กับครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มาใช้ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาครู สร้างสื่อเทคโนโลยีในการสอน การอบรมใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เพื่อให้ครูนำผลการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนจัดระบบนิเทศภายใน มีการนิเทศ กำกับติดตาม ในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ กลุ่มงาน และการนิเทศระดับโรงเรียนโดยผู้บริหาร มีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อให้ครูและบุคลากรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในการวางแผน และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และพัฒนางานต่อไป โรงเรียนมีพัฒนาการปรับปรุงอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดห้องเรียนให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ จัดให้มีห้องสมุดการเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการเพียงพอ ห้องอ่านหนังสือสำหรับผู้เรียนที่มีความสนใจเป็นพิเศษ โรงเรียนมีระบบอุปกรณ์เทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และจัดการเรียนรู้ที่เพียงพอ มีแหล่งสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงการใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้ง่าย สะดวก และเหมาะสม โรงเรียนมีระบบชุมชนสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรหน่วยงานภายนอก เพื่อความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการสนับสนุน พัฒนาการจัดการเรียนรู้และจัดการศึกษา และโรงเรียนมีระบบสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ เพื่อจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศต่างๆ เพื่อนำมาใช้สนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีข้อมูลสารสนเทศที่มีความถูกต้อง ทันสมัย และเข้าถึงง่าย มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ จากการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ทำให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ คือ รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ปีการศึกษา คือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศ ประเภทสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีผู้เรียนตั้งแต่ หนึ่งพัน คนขึ้นไป โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ได้เสนอผลงานนวัตกรรมการบริหารจัดการที่เป็นแบบอย่างได้ ในโครงการติดตามการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลยอดเยี่ยม การคัดเลือกและตัดสินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม อันดับที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขต เขตตรวจราชการที่ สิบแปด รางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คงสภาพระดับเพชร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประเมินการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร ดำเนินงานตามขั้นตอนวิธีของระบบการเรียนรู้ โดยครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิด การให้ปฏิบัติจริง สามารถนำความรู้ไปใช้ได้ จัดกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของการเรียนรู้ตามหลักสูตร ครูมีการจัดทำแผนการวัดประเมินผลของรายวิชา โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ใช้วิธีการวัดผลประเมินอย่างหลากหลาย และเป็นระบบตามสภาพจริง นำผลการวัดผล ประเมินผลในห้องเรียน ไปใช้ในการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน มีการรายงานผลการประเมินให้ผู้เรียนทราบ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการรายงานผลประเมินให้ผู้ปกครองทราบ ผ่านกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน สองครั้งต่อภาคเรียน คือหลังสอบกลางภาค และหลังสอบปลายภาคเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนา และติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และครูมีการใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ไปแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้พัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ จากการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ทำให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ คือ รางวัลระดับทองเกียรติยศ การประกวดโรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลครูคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทองแดง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค เรื่องการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Mix and Match Model ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดสื่อการสอนทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและคณิตศาสตร์ ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนวัชรวิทยา เป็นสถาบันที่จัดการเรียนการสอนให้กับเยาวชนเป็นเวลา สี่สิบหก ปี และจะยังยึดมั่นจัดการศึกษาที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นไป ดังปณิธานของท่านผู้อำนวยการสมรวมภูลเขียว ผู้ก่อตั้งโรงเรียนวัชรวิทยาที่ว่า เราจะช่วยกันสร้างชื่อเสียง เกียรติคุณ และศักดิ์ศรี ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชนชั่วกาลนาน